ทำเอาแฟนๆนางงามต่างก็อยากใส่ใจกันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อทางด้านของแนทอนิพรนะคะ Missuniversethailand ปี สองพันสิบห้า ค่ะได้มีการออกมาแชร์โพสต์ของผู้จัดการส่วนตัวที่มีการออกมาโพสต์ข้อความแชร์นะคะว่าถูกอมค่าจ้างหลักล้านเลยทีเดียวค่ะหลังจากทำงานไปเกือบจะครบหนึ่งปีแล้วแต่ยังไม่ได้ค่าจ้างนะคะโดยได้มีการโพสต์ข้อความค่ะว่าเธอลูกสาวไปถ่ายพรีเซนเตอร์มาธันวานี้ครบปีแล้วล้านกว่าบาทตอนนี้เขายังไม่จ่ายเงินเลยอักษรย่อเนี่ยพูดแล้วอึ้งนะคะแม้คนดีในวงการนี้แหละแม้สืบมาแล้วรอคอรายใหญ่จ่ายเงินมาให้ตั้งแต่กุมภาแล้วแม่จะเอาเงินของเด็กๆไปอมอยู่ทำไมค่ะและนอกจากนี้เองคุณผู้ชมทางด้านของแนทเองก็ได้มีการออกมาแชร์โพสต์นะคะบอกว่าไม่ขออะไรมากเลยทำงานเสร็จเรียบร้อยไม่มีแม้แต่คนมาดูแลโอนเงินให้ที่ผ่านมาหนึ่งปีแล้วฝากทาง TPN จัดการให้ด้วยนะคะและนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของแนทนะคะก็ได้มีการคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกด้วยบอกว่าถ่ายงานจริงไม่จริงโจ้เหนื่อยมากๆทำการบ้านกับสินค้าเยอะมากๆนะคะจากนั้นค่ะคุณผู้ชมคะทางเพจจับตานางงามทุกพื้นที่ได้มีการเผยแชทข้อความของแม่ปุ้ยนะคะที่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ค่ะบอกนะคะว่าทำไมประเด็นการตามเงินให้เด็กไม่แจ้งมาว่าไปถึงไหนยังไงได้รับแจ้งมามีเช็คไม่ผ่านมีเช็คหลายฉบับที่เรารับมาไม่ผ่านจากหลายเรื่องที่เคยปรากฏในข่าวซึ่งในทางกฎหมายจะพูดออกสื่อไม่ได้ค่ะเช้านี้ติดต่อไปทาง JKN อาจจะยังเช้าอยู่เขายังไม่รับสายจะสอบถามเรื่องรายละเอียดจะขอเรียกเข้ามาคุยในวันจันทร์นี้ที่สนง.ใหญ่โรงพยาบาลพญาไทนะคะพร้อมผู้ใหญ่ค่ะยังไงแนทต้องได้เงินนะคะโทรกลับมาหาแม่ปุ้ยค่ะเพราะไม่เคยได้คุยกันเลยช่วงหลังนี้ที่บอกว่าประสานงานมาหลายครั้งแม่ปุ้ยอยากทราบว่าประสานผ่านใครคะเราได้คุยกันหนึ่งครั้งทางโทรศัพท์ช่วงหลังทำงานเสร็จแล้วนะคะโดยล่าสุดนี้นะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของ JKN Global Group เนี่ยก็ได้มีการออกมาแถลงการชี้แจงข้อเท็จจริงค่ะโดยได้มีการโพสต์ข้อความนะคะผ่านทาง Facebook Hello Universe ค่ะพร้อมกับข้อความนะคะว่าแถลงการชี้แจงข้อเท็จจริงการชำระค่าจ้างพรีเซนเตอร์บริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชนขอเรียนให้ทราบว่าทางบริษัทนะคะได้ชำระเงินค่าจ้างพรีเซนเตอร์ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาแล้วนะคะโดยเงินดังกล่าวได้เข้าบัญชีของ TPN อย่างถูกต้องสมบูรณ์ตามขั้นตอนทางการเงินพร้อมกับเอกสารประกอบครบถ้วนนะคะได้แก่เช็คการจ้างงานใบเสร็จรับเงินจาก TPN รายการเดินบัญชีที่ตัดจ่ายไปยังบัญชีของ TPN ค่ะ เพื่อความชัดเจนบริษัทขอแจ้งว่าพร้อมดำเนินการทางกฎหมายกับสื่อมวลชน หรือบุคคลใดๆนะคะที่เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ หรือบิดเบือนข้อเท็จจริง เพื่อปกป้องสิทธิ์และชื่อเสียงของบริษัทค่ะ และจุดที่สำคัญนะคะที่อยากให้ทุกท่านทราบ การชำระเงินเป็นไปอย่างโปร่งใสถูกต้องและครบถ้วน บริษัทใส่ใจในความถูกต้องของข้อมูลก่อนเผยแพร่สู่สาธารณะค่ะ ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงหรือบิดเบือน จะถูกดำเนินการตามกฎหมายทันที ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและให้ความไว้วางใจในบริษัท JKN เราหวังว่าข้อมูลนี้เนี่ยจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจข้อเท็จจริงอย่างชัดเจน และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นข้อมูลจากฝั่งทางด้านบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชนนะคะ ที่ได้มีการออกมาปาหลักฐานการชำระค่าจ้างพรีเซนเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองล่ะค่ะ